ยัง
ขวาซ้าย
ยังวิ่งแล้ววิ่งแล้วอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หมดแรง
เท่าไหร่เลย ห้าหก
เอามือเข่าเนี่ยงอ
เดี๋ยวกลับไม่ได้หรอก
มันงอแบบอัตโนมัติ
<laughs>
โอ้โหลง
เดี๋ยวกลับไม่ได้หรอกเดี๋ยว
กลับไม่ได้ กลับได้เดี๋ยวเราพูดช่วยกลับ
เออเดี๋ยวแบบพิเชษให้กระเป๋ายกขา
โดนเลยโดน ลงอย่างนี้เลยเลย
อ่ะก็มาเลยนะ คือกระดูกหัก กระดูกหลุด
อ่ะ
ลงมันมา
ตั้งไม่ได้เลย ที่ข้างหน้า ถ้าลงไม่เจอ เขาไม่อ่าน
เก้าเก้าห้า
เออกระดูกปันไหนไม่ดูไวเดี๋ยวจะ
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่มีอย่างหักน้ำใจอ่ะ
ศูนย์ หก อย่างนี้ยังไงก็ไม่ออก
อะไรอะไรแบบนั้นยังไม่ออกอยู่เลยนั่นน่ะ
เจ็ดศูนย์ นี่
นี่เอาเอาเอา
ทันเยอะเยอะ
เอาเอา เออ น่ะออกแล้วนะเห็นนะ มองมันลงอ่ะลูกมันอยู่ปลายไม้โดนเลยลูกลูกมันออก
เฮ้ย
หิวหิว
สองเจ็ดครับ
เออหน้ารถไฟมันคงกระดกไม่ขึ้นแล้ว ได้กินอะไรไหมหน่อไม้ดองมา
ดักหน้ายุหน้าไปนะ
สามเจ็ด
ไม่ไม่ลงหรอก เออเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ข้ามเออ ไม่มีอะไรเลย
สามแปด
แปดแปดแปดสิบสามไหม
เออ เออออกไม่ได้เลยทีเนี้ยวันเนี้ย
ได้เก้าสิบสามขอบคุณมาก
วันนี้ไปไม่ได้แล้ว
ตึงตึงแก้ตึงดีจังเลยนะเนี่ย
ยกมาจากโยคะเหรอ
เอาเอา โถ่จะหาลูกออก
ลมลมตีออก
ศูนย์สาม
เออมาทีไรตีกับเมียทีไรไม่เห็นจะมีกระฟางมาตีดูรถ
ไม่
หมดแรงเลย
ไม่มี พูดเรื่องเมีย ไม่มีกระตือรือร้นเลยอ่ะ
ไม่มีเลยตีกับคนอื่นนะโห
ลมลมมันส่งลมมันส่ง
หมดใจแล้ว
หมดแรงเลย
เหมือนกำลังจะกระโดดยังไม่มี
มันตกมาเลยอ่ะ
มันห่อเหี่ยวไปหมด
เอ้า
เอ้า เรียกกำลังเลย
เออทำเสียสมาธิหมด
โดนทีโดนที
เออ
ดูดิเจนะโอดอกเดียวไปไปยาวสี่ห้าแต้มเลย
ไม่มี ไม่มีแรงใจเลย
จริงไงตีกับคนนู้นคนนี้โอ้โหลูกเขิมตีกับเมียหน้ายังกระตูด
เออ เออ
สองสาม
เอาไม่มีเรากำใจไม่มี
ออก ทางนู้นมันได้ลง
อะไรเลย
สี่สองครับ
เอา เอา
โอ้
สวย
อะไรนะ
ห้า
หาจะขอนี่มาแฝงตรงนี้ต้องสองสามพัน เนี่ย
เสาอะ
เนี่ยแฝงอีป้ายนี้เลยแหละ
เอาเลย สวย
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในป้ายเนี่ย
หก สอง
แฝนอะไรแฝนอะไร
แฝงไม่แบบตะขออ่ะ
ตรงนู้นมันมีนั่นไง
น่ะ
นั่นน่ะ
โอ้
นี่
ย
แฝงอันนี้นี่นี่แฝงได้นี่
สาม
นั่นไงเขามีให้แฝนนั่นน่ะ
มันหลายอันแล้วของเราอยู่ฝั่งนี้นู่นเด็กมันทำนู่น
สามหก
ก็ซื้อไอ้นี่มาดิลุงตรง
อืม
ไอ้ทำทำเองอ่ะลุงดำมาหัดทำดิไอ้ไม้แขวนเสื้อ
ลังเลลังเล
เออเนี่ย
ลุงดำของท่อคล้องเนี่ย
สี่หกเอ้า
เออ
ห้อยเนี่ยแล้วก็แขวนไว้สักสามสี่อัน
เออ
โอ๊ยไม่ต้องไปทำเลยจะขอร้านยี่สิบบาทอะ
เออ ทีนี้ไม่ต้องเสียตังค์
เออ
เอาเหลือใช้มา เก็บตังค์ไว้ซื้อน้ำเต้าหู้กับไอ้นี่มากล้วยอ่ะ
เออ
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 ห้าหก
เมื่อเช้าเนี่ยมูจะเลยไปแล้วนะร้านอะไรสวรรค์สวรรค์ตรงนั้น
สอนนักเกตเหรอ
นี่
ทำไมพี่โก้ทำไมพี่โก้ยืนเฉยอ่ะ
นี่ นี่
มันลอยมันลอยสวยหน่อย
ไม่มีอะไรหรอก ถูก
มันลอยพอไปทางนู้นก็ลอย ยืนเฉยอย่างนั้นนะ
ท้อใจไปแล้ว
เนี่ย ได้เอาล็อกล็อกแล้วห้อยนะ
เห็นไหม เออแฝงนั่นเลย
แล้วคู่ละสองอันพอ นะ ไม้ไม้แขวนเสื้อที่บ้านน่ะเหลือ
สวย
มาทำมาสิ
ๆเอ้า
คนออกแบบต้องทำ
ผมแค่ออกความคิดเห็นมาออกแบบ
ออกแบบต้องทำอะไรดู
เอ้า แสดงว่าแยกแยะไม่ออก
ไม่ได้แยกแยะไม่ได้หรอก
วิศวกร เอ่อผู้รับเหมา
ไป
เฮ้ย
แล้วก็อะไรเขาเรียกอะไร สถาปนิกเออมันแยกกันออกไปเดี๋ยวลุงดำมัน
เดี๋ยวนะ
ไอ้
ไอ้นี่ลุงดำมัน
นี่ผมเป็นคนประมูลงาน
เออ
ผมประมูลงาน
เออ โอ้ไม่
เฮ้ย
เออ
คุณ
นี่มันจะแจกงานให้แล้วไปทำมา
เออคุณเลเบอร์
แปดแปด
ไม่ไม่ผมนี่คนประมูลงานเนี่ย
เฮ้ยไปดูไปดูไปดูลุงโชคได้ไปเก็บไปนั่นตายหามึงไปเก็บหอยจมน้ำตายหาว่ะ
เก็บหอยที่ไหน
ไอ้ในข่าวว่า
ข่าวล่ะ
เก็บหอยเก็บหอยจมน้ำตายหางมขึ้นมาหอยแบบเต็มตัวเลย
ไอ้งมหอยตายเลย
ลุงโชคไปเก็บใบมะขามเนี่ย
โอ้ยหิว
เออรู้ป่ะมันมันเป็นเวรกรรมเนาะ
แล้วหอยนะพี่มู่เกาะเต็มตัวเลยอ่ะไปเก็บหอยอ่ะเออ
เหรอ
มาวิญญาณหอยมาอาฆาตมันน่ะ
เนี่ยลุงโชคไปเก็บใบมะขามมาไปขามมันอาฆาต
มาขามล้มทับล่ะ
นี่ข่าวใหม่หรือข่าวเก่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ย
ดูได้ไปเก็บ